สวัสดีครับผู้เป็นเคยนะครับเซเว่นไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับอ่าวันนี้พักเซเลไปก่อนนะครับเรามาเจอกับ Swift นะครับคันนี้เป็นคันสุดท้ายนะครับที่จะขายราคาเดิมนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับหนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไปราคารถรุ่น Swift นะครับปรับขึ้นรุ่นละ ห้าพัน บาทนะครับแต่ว่าคันนี้คือราคาราคาเก่านะครับเรียกว่าเป็นคันสุดท้ายเลยดีกว่านะครับที่จะปล่อยนะพิเศษเลยนะครับคันนี้เรามีอะไรบ้างนะครับมีชุดแต่งนะครับซันโต้นะครับ อ่านะครับผมดูครับ เดินขีดแดงนะครับตลอดตัวรถนะครับสวยๆเลยครับรถเดิมๆก็สวยอยู่แล้วนะครับ ใส่ชุดแต่งเข้าไปอีกสวยเข้าไปอีกเลยนะครับมีล้อแม็กให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบสิบห้านิ้วนะครับเป็นล้อแม็กเดิมแต่หน้ากว้างขึ้นนะครับซีรีส์ยางใหม่นะครับ ทำให้รถดูมีมิตินะครับอวบนะครับหน้ายางกว้างขึ้นสวยขึ้นนะครับตัวนี้ครับตัวนี้เป็นสีดำนะครับดำเงานะครับดุๆเลยนะครับ ลูกค้าเน้นแต่งนะครับสีดำแม็กก็ดำรถก็ดำนะครับดุดุโหดๆจะไปเลยนะครับตัดกับสีแดงนะครับคาลิปเปอร์เบรกสีแดงน็อตล้อสีแดงนะครับ ส่วนภายในคันนี้นะครับ หรูหรานะครับคันนี้สวยมากนะครับเบาะสีน้ำตาล นี่ครับมาดูเลยครับ เบาะสีน้ำตาลนะครับพุ่งแห่งอ่ามีหุ้มแผงประตูนะครับ สีน้ำตาลเดินได้เดียวกับตัวหนังนะครับ นี่ครับผมมีหน้าจอ Android นะครับ พร้อมกล้องหน้ากล้องหลังให้ด้วยนะครับตัวนี้ อ่า นี่ครับ ภายในหรูหรานะครับพวงมาลัยดีเชสนะครับเบาะทรง bucket seat นะครับ หุ้มตัวอย่างนี้เลยครับวิ่งสบายเลยนะครับผม หรูหราครับดีไซน์ภายในสำหรับ Swift เรานะครับเดิมๆสวยๆเลยครับ ตกแต่งเข้าไปอีกยิ่งสวยเข้าไปใหญ่นะครับผมมาดูด้านท้ายกันดีกว่าครับสำหรับ Swift เรา ตัวชุดแต่งชุดนี้เป็นซุ้มล้อนะครับเดินมารอบตัวรถเลยนะครับดู diffuser หลังนะครับเป็นท่อหลอกออกสองรูนะครับใหญ่ๆเลยนะครับ สวยๆครับสวยมากนะครับคันนี้ดำๆดุๆโหดๆเลยนะครับ โอเคครับ กล้องหลังก็ซ่อนไว้สวยๆนะครับ ซ่อนไว้แบบ มิดชิดนะครับเนียนๆสวยๆครับคันนี้ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับในรถ Suzuki ไม่ว่าจะเป็น Swift Celerio เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับทุกรุ่นนะครับสามารถติดต่อทักไลน์เข้ามาคุยกับผมได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับสิ้นเดือนพฤษภาสิ้นเดือนเมษาต้นเดือนพฤษภาจะปรับราคาใหม่นะครับแต่ส่วน Celerio เรายังราคาเดิมนะครับแต่ถ้ารุ่น Swift เนี่ยปรับขึ้น ห้าพัน นะครับ ใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เซเว่นหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการแต่งรถนะครับ จากวันนี้ขอจากไปก่อนนะครับสวัสดีครับ